สวัสดีผมวันนี้วันที่ สิบแปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีอัปเดตหนึ่งเรื่องนะฮะสำหรับวิธีการลงทะเบียนรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนะครับ ซึ่งเริ่มวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ เวลาประมาณนะครับเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะครับ ที่จะเปิดให้ลงนะครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐครอบคลุมนะครับ แปด เส้นทางนะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของหลายท่านที่ต้องการใช้รถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นใต้ดินนะครับ หรือเอ่อบนดินนะครับ ก็สามารถที่จะเอ่อดำเนินการได้นะครับ แล้วก็ครอบคลุมนะ เขาเรียกว่ารถไฟฟ้าแต่ละสีเนี่ยนะค่อนข้างครอบคลุมเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าวิธีการลงทะเบียนทำอย่างไรนะครับสำหรับในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนนะครับ ก็ให้เราเตรียมพร้อมนะครับนะการลงทะเบียนก็ถ้าลงแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์นะครับ ยี่สิบ บาทนะ ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นประหยัดคุ้มนะครับ ในเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับ วันที่ หนึ่ง ตุลาคมปี หกแปด นะครับ ก็เริ่มใช้สิทธิ์นะครับ ดังกล่าวได้นะ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มใช้ได้เราจะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับนะในกระบวนการลงทะเบียนจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยต้องมีแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ต้องมีบัตรประชาชนคนไทย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ต้องมีตั๋วที่เราใช้หรือเราซื้อนะครับ ที่ใช้บริการรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ สำหรับพื้นที่การใช้รถไฟฟ้าครับ ก็ครอบคลุม แปด เส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ สีม่วงนะครับ สีทองชมพู จะเป็นในเรื่องของ Airport Red Link แดงนะครับ หรือว่าสายสีแดงก็แล้วแต่นะครับ ผมเพราะนั้นโดยรวมเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สถานีนะครับ ที่สามารถนะครับเตรียมพร้อมในเรื่องของลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สถานีนี้ก็โหนะเกือบทั้งหมดแล้วมั้งนะฮะสำหรับในเรื่องของรถไฟฟ้านะครับ ก็คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับ ก็ต้องเป็นบุคคลนะครับธรรมดาสัญชาติไทยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าสัญชาติไทยเนี่ยก็จะต้องมีบัตรประชาชนนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ ก็จะเปิดลงทะเบียนนะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพราะนั้นก็เตรียมพร้อมดาวน์โหลดนะครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐมาไว้ ใครมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ดูคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคมครับ ก็จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งเราจะต้องเตรียมบัตรประชาชนนะครับ ผมอันเนี้ยเขาบอกว่าระบุหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ผูกบัตรเครดิตนะครับ บัตรเดบิต หรือว่าบัตรโดยสารร่วมนะครับ ของ Rabbit Card นะครับ ที่ลงทะเบียนนะ ก็คือต้องกรอกข้อมูลนั่นแหละ สำหรับในเรื่องของอะไรครับ บัตรนะ ที่เราใช้ในส่วนของรถไฟฟ้านั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของบัตรที่ หลายท่านอาจจะมีนะครับผมก็จะต้องเป็นบัตรสำหรับการใช้นะใช้จ่ายรถไฟฟ้าเช่นเช่นถ้าเป็นบัตรนะครับ Rabbit เนี่ยเขาก็ครอบคลุมสายสีเขียวสีทองสีชมพูสีเหลืองนะอันนี้ก็สามารถใช้บัตรตรงนี้ได้หรือจะเป็นในเรื่องของบัตรนะครับที่เรียกว่า อี เอ็ม วี นะก็มีคุมด้วยนะรถไฟฟ้าสายสีแดงสีน้ำเงินสีม่วงสีชมพูสีเหลืองเนี่ยฮะเห็นไหมครับหรือจะเป็นบัตรนะครับ เอ็ม อาร์ ที Plus นะก็จะมีสองสีก็คือสายสีน้ำเงินสีม่วงนะครับรวมไปถึงในเรื่องของบัตรนะครับ เอ อาร์ แอล ที่เรียกว่า Airport Red Links นะครับผมนะก็เนี่ยเป็นลักษณะของการที่หลายท่านอาจจะมีหลายบัตรแต่แน่นอนครับว่าช่วงแรกจะต้องนำหรือรวบรวมนะครับสิ่งที่เราใช้เนอะคือในเรื่องของการใช้งานนะครับเอาข้อมูลเหล่านี้ที่เราใช้แต่ละสายสีแต่ละบัตรเนี่ยนะครับมารวมไว้ในส่วนของตัวอะไรครับแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับเพราะฉะนั้นสรุปให้เราคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับในเรื่องของรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายครับก็จะเริ่มใช้วันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ลงทะเบียนอย่างไรนะครับก็เปิดลงทะเบียนนะครับผมตามที่บอกนะก็คือยี่สิบห้าสิงหาคมเฉพาะคนไทยที่มีบัตรประชาชนสิบสามหลักลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับใช้ได้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นบัตรนะครับ Rabbit Card บัตรเครดิตนะครับเดบิตนะหรืออนาคตจะรองรับนะครับในเรื่องการสแกน คิว อาร์ Code จากมือถือก็แล้วแต่ นะครับสายรถไฟฟ้าที่บัตรรองรับก็ตามที่แจ้งไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะดำเนินการนะครับรถไฟฟ้านะครับก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาเสร็จแล้วครับเราเข้าไปในส่วนของเมนูนะซึ่งก็บอกว่าลงทะเบียนเกี่ยวกับรถไฟฟ้ายี่สิบบาทพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเสร็จแล้วครับก็จะต้องกรอกข้อมูลบัตรที่นะครับจะใช้ชำระค่าโดยสารนะตามที่แบ่งปันไปนี้นะครับที่ครอบคลุมรถไฟฟ้าแต่ละสีนะครับเสร็จแล้วครับบัตรที่ได้รับการนะยืนยันการลงทะเบียนจะได้รับสิทธิ์นะครับใช้มาตรการรถไฟฟ้ายี่สิบบาทอัตโนมัตินะย้ำเมื่อทำการกรอกเรียบร้อยถูกไหมก็คือผูกข้อมูลบัตรที่เราใช้จ่ายนะครับรถไฟฟ้าเข้าสู่ข้อมูลนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับข้อมูลหมวดในเรื่องของการลงทะเบียนนะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายก็รอในเรื่องของการอนุมัติและยืนยันการลงทะเบียนเสร็จแล้วถึงจะได้รับสิทธิ์นะครับผมทั้งนี้หากบัตรไม่ลงทะเบียนก็จะต้องจ่ายค่าโดยสารในราคาปกติโดยอนาคตครับปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีหน้า จะเริ่มใช้ระบบ คิว อาร์ Code สำหรับการสแกนนะครับ จ่ายค่าโดยสารผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยจะยกเลิกการใช้บัตรโดยสารในระยะยาวนะครับ ก็สามารถนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐเข้ามา แล้วก็ดำเนินการลงทะเบียนตามที่เราแนะนำได้นะครับ ผมวันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากไทยคู่ฟ้าด้วยนะครับ ที่อัปเดตแบ่งปันข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปให้เราได้รับทราบนะครับ ลงเริ่มจะมีการเริ่มลงทะเบียนนะ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ ผมสิ่งที่เราต้องเตรียมและต้องใช้ หนึ่งเลยก็คือในเรื่องของบัตรประชาชน สองครับ คือบัตรสำหรับการใช้จ่ายรถไฟฟ้าทุกบัตรครอบคลุมนะครับ แต่ละโซนพื้นที่นะสีรถไฟฟ้า แล้วก็ในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐที่เราต้องดาวน์โหลดมานะครับผมแล้วก็ดำเนินการลงทะเบียนตามที่แบ่งปันไปอ่านะครับผมนั้นเมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีการยืนยันเรียบร้อยนะครับ ก็จะเริ่มใช้อย่างเป็นทางการนะ วันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมแต่ละบัตรที่ได้รับการยืนยันก็จะได้รับสิทธิ์นะครับผมนะ ยี่สิบ บาทอัตโนมัตินะ เขาเรียกว่า ยี่สิบ บาทตลอดสายอัตโนมัตินะครับ ในกรณีที่ไม่ลงทะเบียนตามที่แบ่งปันไป ก็จะได้รับสิทธิ์ค่าบริการนะครับ ก็คือเขาเรียกค่าบริการปกตินะนะครับผมภาพประมาณนี้เอาละนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ครอบคลุมรถไฟฟ้าต่างๆในแต่ละโซนสีนะ ก็สามารถที่จะเริ่มลงทะเบียนตามที่แบ่งปันไปนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆไม่ยากนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเริ่มลงทะเบียนครับ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะฮะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน หนึ่ง นาทีเป็นต้นไป ก็สามารถดำเนินการลงทะเบียนได้นะครับ ผมก็ครอบคลุมนะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สถานีด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสายสีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีม่วง สีทอง สีชมพู Airport Red Ring นะครับ แล้วก็รวมไปถึงสายสีแดงนะครับ ผมนะ ภาพประมาณนี้เลยทีเดียว เอาละ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับผม สวัสดีครับ